เดินทัวร์ เดินทัวร์เลยเดินทัวร์รอบนี้แล้วก็ไปดูที่ ร้านตัวหนึ่ง ที่ตรงเออพาไปลงทองเลย เดี๋ยวก็เอาเสียงที่หลัง ถ่ายไปเรื่อยๆ ไปดูบรรยากาศ ถ่ายไปด้วยแบบ ที่ต้องคุยต้องคุยทางโทรศัพท์เพราะว่าไมค์ไม่มี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อินโฮมแสงประโยชน์รถไฟฟ้านะครับ วันนี้เรามาเปิดตัวสินค้า New Item ใหม่นะครับเราจะพามาชมบรรยากาศของร้านอินโฮมแสงประโยชน์รถไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็จะมีสินค้าตัวใหม่เข้ามา เป็นรถจักรยานไฟฟ้าสองล้อกำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ มอเตอร์ตัวนี้แรงมาก แล้วก็รูปแบบสวยงาม ดีไซน์ออกแบบมาได้มาตรฐาน ในการวิ่งของลูกค้าที่สามารถวิ่งได้ถึง หกสิบ กิโลเมตรนะครับ ในการชาร์จหนึ่งครั้ง รูปแบบเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัว แอล ศูนย์ ห้า ตัวนี้มีระบบฟังก์ชันอย่างไรบ้าง นะครับ ตัวจอนะครับ แอล อี ดี รุ่นใหม่ล่าสุด ด้านขวามือของเราจะมีตัวปุ่มตัว P ตัว Start นะครับ แล้วก็ตัวระดับความเร็ว สาม ระดับ เพราะฉะนั้นในการใช้งานในรูปแบบของรถจักรยานไฟฟ้าปัจจุบันนี้ เราสามารถจะตอบโจทย์ได้ว่าความเร็วในการใช้มาตรฐานในตัวกุญแจนะครับ จะมีทั้งใช้ทั้งกุญแจปิดเปิด แล้วก็รีโมทปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็มีสัญญาณกันขโมยให้ ออปชั่นของเราก็จะมีสายเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะครับ ด้านในมีกล่องเก็บของอุปกรณ์ต่างๆ แบตเตอรี่มาถึง หกสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ แอมป์ ตัวขาตั้งมาตรฐานขาตั้งคู่นะครับ รูปแบบการออกแบบในดีไซน์ของรถจักรยานไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ วันนี้ที่ อินโฮมแสงประโยชน์รถไฟฟ้าก็พาลูกค้ามาดูบรรยากาศของการจำหน่ายรถจักรยานไฟฟ้า มีทั้งรุ่นสองล้อธรรมดาที่ราคาไม่เกิน แปดเก้าพัน ก็มีนะครับ เอ หกพัน เป็นรูปแบบใหม่ล่าสุดของเรา นี่นะครับ อ่า สีม่วงสดใสสีสันสดใสนะครับ อ่ารวมถึงรถจักรยานไฟฟ้าสามล้อหนึ่งตอนของเรานะครับ วันนี้ก็มาดูในรูปแบบ ดีไซน์รุ่นใหม่ๆกันนะครับ ตัวนี้ เจ แอน ที สีม่วงตัดสีโอรสนะครับสามล้อสามารถสไลด์ได้นะครับ รูปแบบวางเท้า ครับ นะครับ อ่าสไลด์เบาะได้ครับ ก็ปรับตัวนี้ขึ้นมา อ่าหมุนซ้ายขวาได้นะครับ การใช้งานในรูปแบบของรถจักรยานไฟฟ้าสามล้อปัจจุบันนี้ การออกแบบก็ทันสมัยมากขึ้น และลูกค้าที่ต้องการจะชมสินค้าของร้านอินโฮมแสงประโยชน์รถไฟฟ้านครสวรรค์ก็มาเยี่ยมชมได้นะครับ วันพรุ่งนี้จะมีไฮไลท์พิเศษ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด เป็นรายการพิเศษจากทางโรงงานของเรานะครับ แต่วันนี้เราพามาชมสินค้าในรูปแบบของแต่ละชนิด ของแต่ละรุ่น เจ แอน ที มีสีให้เลือกหลากหลายมากมายนะครับ แล้วก็รวมถึงสินค้าที่เป็นของ เอส เค จี นะครับ รุ่นใหม่ๆ รุ่น เก้าเจ็ดเจ็ด ก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่น สามล้อที่ถูกที่สุดในบรรดาที่เราขายอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท กำลังมอเตอร์อยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ แล้วก็ ยี่สิบ แอมป์ รูปแบบการใช้งานสไลด์ได้นั่งไปได้ถึง สาม คน ไปได้ทั้งครอบครัว มีตะกร้าหน้า ล้อขนาด สาม นิ้ว ในรูปแบบโช้คคู่หน้า แล้วก็เบรกเท้ามาพร้อมกับตัวระบบในการใช้งานเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์การตัด สัญญาณตัวรูปแบบดีไซน์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีรูปแบบของตัวสินค้าที่เราให้ดูเบื้องต้น และถ้าลูกค้าต้องการรถจักรยานไฟฟ้า สามล้อ สองตอน แล้วก็มีรุ่นแบบของไลออนนะครับ นี่รูปแบบไลออนนะครับ นี้ในส่วนของไลฟ์สดของเรา เราจะพามาชมบรรยากาศว่าสินค้าของ ที่อินโฮมแสงประโยชน์รถไฟฟ้ามีอะไรบ้าง แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะขอคำปรึกษานะครับ เกี่ยวกับการใช้รถจักรยานไฟฟ้า หรืออยากจะมาทดลองขับขี่ที่โชว์รูมเราก็ได้ครับ ทดลองขับขี่ฟรีนะครับ ตัวสินค้าเรามีให้ท่านได้ลองได้หลายรูปแบบ แล้วก็สองล้อที่ผมบอกแล้วว่าเปิดตัวใหม่เป็น New Item ก็จะเป็นตัว แอล ศูนย์ ห้า นะครับ ตัวนั้นจะมาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบ ส่วนจักรยานไฟฟ้าที่เราบอกแล้วว่าวันนี้ลูกค้าต้องการกันแดดกันฝน ก็จะมีรถจักรยานไฟฟ้า แอล พี สองหก นะครับ ตัวนี้เป็น New Item รุ่นใหม่ล่าสุดของเรา เรามีถึง สาม สีด้วยกันนะครับ แอล พี ศูนย์ สอง หก ตัวนี้ก็จะบอกว่ารูปลักษณ์การออกแบบได้โฉบเฉี่ยวมาก แล้วก็ภายในของการใช้งาน ตัวเบาะหลังสามารถพับเป็นตัวเก็บของได้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็จะมีครบนะครับ อันนี้มีหลังคาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ พี ยี่สิบหก มาใหม่ล่าสุด อ่านี่คือบรรยากาศของโชว์รูมของเรานะครับ วันนี้ลูกค้าท่านใดที่อยากจะจองสินค้าผ่านช่องทางไลฟ์สดติดต่อสอบถามมาได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด ห้า สาม สามล้อมีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าวันนี้ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ราคาโปรโมชั่นจะเหลือเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท อย่าลืมนะครับ สามล้อสองตอนที่มีกำลังวิ่ง นะครับ ตัวนี้วิ่งได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตร แล้วก็ตัวระบบ จะมีตัวที่เป็นลักษณะตัวปัดน้ำฝนนะครับ ครบวงจรเลยครับ ตัวนี้อุปกรณ์ครบฟังก์ชัน ตัว แอล อี ดี รุ่นใหม่ล่าสุด หน้าจอโฉบเฉี่ยวใช้ไรสวยงามมากครับ มีบอกระบบต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวสัญญาณเดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวปุ่มตัวสีส้มเนี่ยครับ ก็คือตัวเดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง เวลาถอยหลังก็จะมีสัญญาณเสียงดังแบบนี้นะครับ อ่า ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มเปิดไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี speed หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตัวเซ็นเซอร์การตัดเบรกเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือเวลาเราเลิกใช้งานปุ๊บเราก็ปลดตัวนี้ออก รถก็สามารถจะวิ่งได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันในการเรียนรู้รูปแบบเกี่ยวกับการใช้งานรถจักรยานไฟฟ้า สามล้อ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ตอน สอง ตอน รูปแบบการใช้งานต้องควรจะรู้ถึงจุดประสงค์ของการออกแบบก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีตัวเสียบ ยู เอส บี ได้ ถ้าลูกค้ามีโทรศัพท์ต้องการจะเสียบชาร์จไฟในสาย ยู เอส บี ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเบรกเท้า นะครับ วันนี้เรามาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆของรถจักรยานไฟฟ้า สามล้อ ซึ่งแต่ละจุดมีความสำคัญอย่างยิ่งในการใช้งาน รวมถึงรีโมทและก็กุญแจในการใช้งาน ถ้าลูกค้าปิดเปิดด้วยกุญแจก็ใช้กุญแจ แต่ตัวที่ดีกว่านั้นคืออัจฉริยะในการใช้งานคือรีโมทใช้แทนกุญแจได้ กดรีโมทสองครั้ง หน้าจอก็จะถูกขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับ ปิดรีโมทกดหนึ่งครั้ง ตั้งสัญญาณคันขโมย ในตัวรีโมทอัจฉริยะก็สามารถใช้งานได้ในกรณีที่ลูกค้าไปจอดอยู่ตรงที่พื้นที่ที่คุณจะจอด กดหนึ่งครั้งเมื่อมีใครมาแตะรถเรานะครับ จะมีสัญญาณเตือนเตือนภัยให้เราได้เห็นว่าเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยจะมีระบบเตือนภัยให้นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดกรณีมีคนกระชากรถเราเนี่ย รถเราล้อหลังจะถูกล็อกโดยอัตโนมัติ นี่คือรูปแบบการใช้งานของสัญญาณรีโมทนะครับ อ่า ปิดสัญญาณก็กด ตัวกุญแจเปิดหนึ่งครั้ง สัญญาณทุกอย่างจะถูกปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็การป้องกันในเรื่องของเด็ก ในกรณีที่มีเด็กมาเล่นรถจักรยานไฟฟ้าของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสามล้อหนึ่งตอนหรือสองตอนก็แล้วแต่ ก็ป้องกันได้ด้วยการใช้ล็อกตัวนี้ครับ ทุกครั้งที่คุณมาบิดกุญแจรถจะไม่ไป แต่เมื่อไหร่คุณอยากจะใช้งานก็ปลดล็อกออกมานะครับ นี่คือรูปแบบรถจักรยานไฟฟ้า พี ยี่สิบหก มาพร้อมกับฟังก์ชันรูปแบบสวยงาม แล้วก็กระจกคู่หน้าที่ออกแบบได้สวยงามมาก เป็นกระจกวงรีนะครับ สามารถส่องและเห็นชัดนะครับ สามารถหมุนซ้ายขวาได้ในรูปแบบตัวนี้ โครงสร้างหลังคา มีความแข็งแรงมาตรฐานกันฝนได้ เป็นไฟเบอร์อย่างดีนะครับ อ่านี่คือรูปแบบการใช้งานที่เราบอกแล้วว่าการออกโครงสร้างของรถจักรยานไฟฟ้าปัจจุบันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง แล้วก็ถ้าเราเปิดไฟนะครับ อ่าเราเปิดไฟให้ดูนะครับ ตัวนี้ อ่าเปิดระบบไฟนะครับ อ่าเรามาดูไฟท้ายครับ เห็นไหมครับการออกแบบไฟท้าย นี่คือความสวยงามของดีไซน์รุ่น พี ยี่สิบหก Lion นะครับโปรโมชั่นวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด พรุ่งนี้มีโควต้าพิเศษให้ในราคา คันละ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท อ่าไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับนี่คือตัวดีไซน์การออกแบบของรถจักรยานไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆว่าจะเป็นของ Lion เอ็ก เค จี สัญญาณแตรต่างๆรูปแบบการใช้เบรกเท้าแล้วก็ยังมีเบรกมือด้านข้างอีกนะครับ นี่คือการใช้งานที่เวลาเราจอดสามารถใช้งานได้เลย ตัวกุญแจก็สามารถปิดเปิดได้ตามปกติของเขา การใช้งานรูปแบบตัวนี้นะครับไฟหน้า สว่างมากครับ เห็นไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นในการที่จะมาทดลองขับขี่กับเรา สามารถมาสอบถามข้อมูลได้นะครับผม ลูกค้าท่านใดที่อยากจะชมสินค้าตัวไหนในช่วงไลฟ์สดตอนนี้ทักทายกันมาได้ครับส่งข้อความเข้ามาเพื่ออยากจะดูสินค้าเดี๋ยว เอ็ม ซี จะพาไปชมครับ อันนี้ชมบรรยากาศทั่วๆไปของร้านเรานะครับ อินโฮมแสงประโยชน์ รถไฟฟ้านะครับ การจัดหารูปแบบสินค้าคุณภาพมาตรฐานแล้วก็มาจำหน่ายในโซเชียลรูมของเราเนี่ยทุกวันนี้ลูกค้าที่เข้ามาสัมผัส นะครับสินค้ากับเราเนี่ยให้ความเชื่อมั่นได้เลยว่าได้ของดีมีคุณภาพแน่นอน อินโฮมรวมถึงศูนย์บริการนะครับรับซ่อมรถจักรยานไฟฟ้าด้วย <coughs> ผ่านมาจากบิ๊กซีหนึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงไฟแดงที่สองนะครับจากบิ๊กซีนับเลยครับ ไฟแดงที่สองซ้ายมือติดกับโชว์รูมบิ๊กไบค์สออรุณนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นรถจักรยานไฟฟ้าสามล้อสองตอน ที่ด้านหลังสามารถยกออกมาได้นะครับอ่าทีมงานยกออกมาเลย ยกเบาะลงมานิดหนึ่งยกเบาะยกเบาะ อ่าตัวนี้นะครับเราสามารถยกเบาะมาเป็นตัวดีไซน์ได้ นี่ครับ เป็นบรรทุกได้ไหมครับอ่าให้ดูรูปแบบคร่าวๆนะครับนี่คือการใช้งานอ่าเราวางไปข้างหน้าปุ๊บเบาะตัวนี้ตรงนี้ก็จะมีช่องบรรทุกแล้ว เวลาเราเลิกใช้งานคุณสามารถยกออกมานะครับอ่าแล้ววางลงไปอย่างนี้ ก็จะเป็นเบาะผู้โดยสารนะครับอ่าอุปกรณ์ฟังก์ชันครบ แล้วก็การเปิดด้านข้างที่ดีไซน์ง่ายๆไหมครับ ปิดก็ได้ดึงขึ้นไปแล้วก็ปิดเลยครับอ่าเห็นไหมครับการออกแบบมันน่ารักมากแล้วก็ลูกค้าที่ต้องการจะสไลด์ตรงเบาะนั่งตรงนี้นะครับสไลด์ไปข้างหน้าได้ วิธีการคือ นี่ฟังเขานะครับกดตรงนี้นิดเดียวแล้วก็สไลด์เบาะออกมาด้านหน้าเห็นไหมครับ สไลด์ได้เดินหน้าได้ถอยหลังได้ในรูปแบบที่ลูกบางคนน้ำหนักตัวเยอะก็สามารถต้องการมีพื้นที่ด้านหน้ากว้างหน่อยก็ดันเบาะไปถอยหลังได้นะครับตรงนี้ก็จะมีตัวอุปกรณ์ที่เสริมมานะครับที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ เพราะนั้นรูปแบบการใช้งานของลูกค้าที่ต้องการสามล้อสองตอนก็ใช้งานได้ ไปเอาไม้มา ไม้มาอ่า นะครับ อ่าส่วนรถจักรยานไฟฟ้าสามล้อที่เปิดตัว New Item ตัวใหม่ของเราก็จะมีโปรโมชั่นให้อยู่นะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด พรุ่งนี้ทุกตัวสินค้าที่เราจะทำไลฟ์สดทำรายการโปรโมชั่นให้ลูกค้าก็จะมีโควต้าราคาพิเศษแล้วก็พร้อมกับเปิดตัวสินค้า New Item นะครับวันนี้เราใช้เวลาในการประชาสัมพันธ์เบื้องต้นก่อนและลูกค้าที่ต้องการสอบถามข้อมูลก็สอบถามได้ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด ห้า สาม Test หนึ่งสองสามอ่า test เดี๋ยวตากล้องพาไปดูรูปแบบ test หนึ่งสองสาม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  ไม่มีเสียง อ้าวผมก็วนไปหาที่ แอล พี ศูนย์ห้า ห้านาทีพอ แค่
เหลือเหลือ
ไม่ไม่ดังไง
อะไรเข้ามา เลย
นี่เลย หน้าจอดูหน้าจอ นี่หน้าจอระบบสัมผัส แอล อี ดี รุ่นใหม่ล่าสุดครับ กำลังมอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ระบบการวิ่งได้ถึง หกสิบห้า นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่าความเร็วนะครับอ่าตัวนี้แบตเตอรี่ สี่ขีด แล้วก็ระบบไฟครับ มีระบบถอยหลังให้ด้วยดีไซน์สวยงามมากครับรูปลักษณ์รูปแบบมีสองสี
ได้ถอยหลังถอยยังไงครับ
ถอยหลังก็กดตัว R ครับ กดตัว R ตัวนี้แช่ไว้ครับ กดตัวนี้แช่ไว้ปุ๊บแล้วก็บิดคันเร่งรถก็จะถอยหลังได้อัตโนมัติเขาเรียกว่ามันสะดวกสบายมากขึ้นเป็นระบบออปชั่นที่สวยงาม แอล พี ศูนย์ ห้า ก็จะมีมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ราคาพรุ่งนี้เปิดตัวสินค้า New Item แล้วเราก็มาดูรูปแบบนี้ครับ นี่ เข้ามา นี่ เอ หกพัน นะครับ เอ หกพัน ก็จะมีรูปแบบการใช้รูปแบบไฟนะครับ ไฟหน้าก็จะมีรูปแบบการ speed สามระดับ แล้วก็มอเตอร์อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ รูปแบบดีไซน์โช้คคู่หน้า มาพร้อมกับตัววงล้อ สิบสี่คูณสองจุดห้า นะครับ อันนี้ก็ดีไซน์สวยงามมาก มีที่ปั่นให้ด้วย ในระบบอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีตัวกระจกคู่หน้าให้ ระบบไฟเลี้ยวครบนะครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ไฟสูงนะครับ แล้วก็สัญญาณแตร นี่คือครบเลย แล้วก็เซ็นเซอร์ในส่วนของการใช้งานเซ็นเซอร์ตัดเบรกนะครับ แล้วก็ดูที่เบาะหลัง เบาะหลังนี่ผู้โดยสารสามารถนั่งได้ มีตัวกันตกนะครับ แล้วก็ตัวล็อก อ่ะ ตากล้องพามาทางนี้นะครับ มาดูตัวล็อก มีตัวล็อกล้อให้ด้วยนะครับ นี่ อ่า นี่คือล็อกล้อด้านหลัง เวลาเราใส่กุญแจไปปุ๊บก็ล็อกล้อได้เลยครับ test หนึ่งสองสาม
ชอบมากเลย
หนึ่งสองสาม อ่า โอเคไหมครับ อ่า ตอนนี้ลูกค้าใช้งานในรูปแบบเวลาเราจะไปปั่นออกกำลังกาย รถจักรยานไฟฟ้า เอ หกพัน ก็จะมีคุณสมบัติในการใช้งานที่ได้หลายฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นในฟังก์ชันเพิ่มเติมจากนี้นะครับ เวลาเราปั่นเนี่ย เราจะมีตัวปั่นให้ แล้วก็ข้อพิเศษของการใช้รีโมท รถจักรยานไฟฟ้า เอ หกพัน สองล้อที่มีสมรรถภาพที่ดีก็คือใช้กุญแจได้ ใช้รีโมทได้ แล้วก็มีสัญญาณกันขโมย เพราะฉะนั้นในการใช้งานรถจักรยานไฟฟ้าทุกครั้งที่เราใช้งานเนี่ย เราจะเรียนรู้ในเรื่องของข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับระบบของเขา อย่าลืมนะครับ แวะมาชมและก็สัมผัสสินค้า New Item ใหม่ๆได้ที่ อินโฮม ประโยชน์รถไฟฟ้านครสวรรค์ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูล ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด ห้า สาม แล้วพบกันในช็อตต่อไปนะครับผม วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด พรุ่งนี้ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง เจอกันในช่วงโปรโมชั่นพิเศษ เสียบนี่ ล็อกก่อน เสียบ เสียบไหนอีกอะ เสียบไม่ได้ โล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  และลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาเช็คระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับ ที่ร้านอินโฮมแสงประโยชน์รถไฟฟ้าก็จะมีศูนย์บริการแล้วก็รับซ่อมรถจักรยานไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับ ท่านใดที่ซื้อมาจากในออนไลน์ต่างๆ ก็สามารถเข้ามาหาที่ศูนย์เราได้นะครับ อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด โควต้าราคาพิเศษพร้อมกับรถจักรยานไฟฟ้ารุ่นใหม่ เปิดตัว New Item แอล ศูนย์ ห้า ในดีไซน์รุ่นใหม่ๆ ที่เราบอกว่าครบครันความทันสมัยในรูปแบบของการใช้ทีวีอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ๆ ต้องที่ อินโฮมแสงประโยชน์รถไฟฟ้านครสวรรค์ ฝากเบอร์ติดต่อไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด ห้า สาม แล้วพบกับโปรโมชั่นพิเศษในวันพรุ่งนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ไม่อันเนี้ยเสียบได้แต่คืออันเนี้ยใช้ได้ใช้ได้แต่
เดี๋ยว
ไอ้ตัวเนี้ยที่จะออกไฟไลท์อ่ะ เสียบตูดโทรศัพท์